รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดพะเยาประจำเดือนกรกฎาคม 2568 โดยรวมหดตัวทั้งด้านอุปทานและอุปสงค์ ด้านอุปทานภาคเกษตรกรรมหดตัวสะท้อนจากปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตร โดยรวมที่ลดลงเนื่องจากได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาทำให้เกิดเหตุฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ระดับน้ำในลำน้ำต่างๆสูงขึ้น และเอ่อล้นท่วมพื้นที่การเกษตร ได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะพื้นที่นาข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และยางพาราเป็นต้น ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวตามปริมาณจำนวนโรงงานอุตสาหกรรม จำนวนทุนจดทะเบียนสะสม ภาคอุตสาหกรรม และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น ภาคบริการขยายตัวสะท้อนจากจำนวนนักท่องเที่ยวภาษีมูลค่าเพิ่มโรงแรม และภัตตาคารและยอดขายหมวดขายส่งขายปลีกที่เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งจากวันหยุดราชการต่อเนื่อง 4 วันจังหวัดพะเยาจัดงานเวียนเทียนกลางน้ำกลางกว้านพะเยาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปี 2568 พร้อมทั้งจัดแคมเปญสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวพะเยา in Green Season Moment ที่ใช่สร้างได้ที่พะเยาโดยได้รับสิทธิพิเศษ เช่นคูปอง 300 บาท ส่วนลดค่าที่พัก 100 บาท และส่วนลดร้านอาหารคาเฟ่ 200 บาท และสิทธิพิเศษอื่น ๆ ในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวและก่อให้เกิดกิจกรรมจับจ่ายใช้สอย พร้อมทั้งดึงดูดนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าสู่จังหวัดมากขึ้น ด้านอุปสงค์ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวจากภาวะเศรษฐกิจ โดยรวมที่ยังไม่ฟื้นตัวประกอบกับปัญหาหนี้ครัวเรือน ที่ยังสูงรวมถึงความเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อต่างๆ ประกอบกับปัจจัยกดดันของภาวะค่าครองชีพ ส่งผลกระทบให้ประชาชนยังคำนึงถึงความคุ้มค่าและความจำเป็น ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวสะท้อนจากพื้นที่อนุญาตก่อสร้างทุนจดทะเบียนธุรกิจ นิติบุคคลใหม่ และสินเชื่อเพื่อการลงทุน ส่วนหนึ่งจากกำลังและความสามารถในการชำระหนี้ลดลงส่งผลให้สถาบันการเงินเฝ้าระวังการปล่อยสินเชื่อ ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน เป็นผลมาจากการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำและงบประมาณรายจ่ายลงทุนของส่วนราชการเพิ่มขึ้น ดัชนีการค้าชายแดนหดตัวจากการส่งออกลดลง อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับลบ 0.2 ดุลเงินงบประมาณติดลบ 1,051.1 ล้านบาท ทีมเศรษฐกิจสำนักงานคลังจังหวัดพะเยาขอบคุณครับ